ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับ รถไมล์ไม่ขึ้นนะครับตัวเลขไมล์ไม่ขึ้นเลยแล้วก็เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ก็เวลาเราใส่เกียร์ไปนะครับขึ้นแต่รอบเครื่องครับเนี่ยรอบเครื่อง ขึ้นไปรถก็วิ่งครับแต่เข็มตัวนี้ตกนะครับแล้วก็ตัวเลขไม่วิ่งครับ ก็สันนิษฐานนะครับเฟืองไมล์ก็อาจจะเสียครับสปีดเซนเซอร์ประมาณนี้ครับ ก็เราต้องไล่ปลั๊กไฟดูก่อนครับถ้าปลั๊กไฟมันกรอบหรือสายขาดในก็มีผลครับแต่ คันนี้เปลี่ยนปลั๊กใหม่แล้วครับแต่ก็ยังไม่หมุนเราไปเปลี่ยนสปีดเซนเซอร์ครับหรือเฟืองไมล์นะครับเดี๋ยวเราไปดูของ ที่จะแกะมาเปลี่ยนแล้วกันโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราถอดดูอะไหล่ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์นะครับ เฟืองไมล์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ก็จะมีเฟืองเหมือนกันนะตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ธรรมดา7 speed ของดูโอนะครับอันติดก็มีน็อตยึด12อยู่ตรง ตูดเกียร์ท้ายๆเกียร์นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาเปลี่ยนตัวเก่าน่าจะเสียละ ถอดน็อตออกมาเลยครับแล้วก็ใช้วิธีโยกจะแน่นหน่อยนะครับ แล้วก็พื้นที่จะอยู่ข้างในพอดีเรามีอะไรนะครับตัวนี้แกะงัดออกมา ค่อยๆโยกงัดนะครับเดี๋ยวมันระวังมันหักนะครับ เนี่ยค่อยๆหมุนโยกไปโยกมา บิดไปบิดมาช่วยแล้วก็งัดขึ้น ค่อนข้างแน่นเลยเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ระวังเสียหายนะครับ เฮ้ยแน่นจังเลย โอเคออกมาแล้วครับนี่ ค่อยๆดึงนะครับระวังเฟืองมันเสียนี่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลย โอเคครับตอนนี้เราได้ถอดปลั๊กไอ ของเซ็นเซอร์ครับเฟืองไมล์ตัวนี้ครับ ที่เราจะเปลี่ยนครับคิดว่าน่าจะเสียปลั๊กก็ปลั๊กไมล์อยู่นะฮะเดี๋ยวเรามา test กันดูเลย ก็ เสียบปลั๊กไปเลยครับหันหัวปลั๊กมาทางนี้ครับหันตัวน็อตออกมาอย่างนี้ครับดูปุ๊บเสียบมา เสียบปลั๊กไปเลยครับ ประมาณนี้หลังจากนั้นเรา หาวัดไฟก็ผมมีตัววัดไฟอยู่ครับมีบอกโวลต์มีอะไรด้วย เดี๋ยวไปขอไปเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไปที่ไฟ on ครับเหมือนรถเราสตาร์ทครับไฟมันจะส่งสัญญาณออกมาจากตัวนี้นะครับเช็คดู เดี๋ยวเรามาดูวิธี test กันนะครับก็เสียบปลั๊กมานะครับจะมีไฟมาเลี้ยงอยู่นะครับ ขอจิ้มดูก่อนนะ ตัวนี้ขึ้นเท่าไหร่12โวลต์เนาะ ตัวนี้ไฟมา12โวลต์แล้วก็เสียบดูริมไหนมันมีไฟตัวนี้ไฟเลี้ยงครับ ริมฝั่งนี้ครับมีไฟเลี้ยงอยู่12โวลต์นะครับนี่ ส่วนสายกลางเป็นสายกาวนะครับสายกาว ส่วนสายตัวนี้เป็นสายสัญญาณครับนี่สายสัญญาณ ตัวนี้นับสายสัญญาณนี่สายสัญญาณตอนนี้อยู่ 3.3 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะหมุนเฟืองดูนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของไฟ ขึ้นเป็น5โวลต์บ้างหมุนตามรอบครับ ประมาณนี้ครับไฟมันกระพริบเห็นไหมครับเนี่ยขึ้น5โวลต์บ้างอะไรบ้างก็แสดงว่าไฟตัวนี้มีปฏิกิริยาโต้ตอบนะครับหมุนเฟือง ตัวสัญญาณก็จะส่งออกนะครับกลายเป็นโวลต์ อยู่ขึ้นขึ้นลงลงครับก็โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ยัดเข้าไปก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ละเป็นที่ไมล์นะครับเฟืองไมล์เสีย เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับพื้นที่จะแคบหน่อยอาจจะทำให้ ถ่ายทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอถอดปลั๊กแล้วก็เสียบให้ดู โอเคครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนเซ็นเซอร์เฟืองไมล์ครับสปีดเซนเซอร์หรือเขาเรียกว่าเฟืองไมล์นะครับตอนนี้ก็มาสตาร์ทรถดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ test แล้วครับเดี๋ยวมาใส่เกียร์เลยครับพอดีผมยกล้อลอยไว้นะครับเดี๋ยวใส่เกียร์ดูแล้วก็ดูไมล์นะครับมันจะขึ้นไหม ปล่อยคันคาร์ดไปแล้วครับ โอเคครับตัวนี้ขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ รอบเครื่องแล้วก็วิ่งได้ประมาณเกือบ20แล้วครับเนี่ยผมไม่กล้าเร่งแรงนะเพราะว่ารถเราขึ้นล้อลอยโอเคครับจบครับ ตอนนี้ก็รถก็ไมล์ใช้ได้แล้วครับดับรถเลยครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับก็รถใครไมล์ไม่วิ่ง เข็มตายตัวเลขไมล์ไม่บอกก็อย่าลืมเช็ค <laughs> เช็คนะครับเช็ค ตัวนี้ครับเซ็นเซอร์เฟืองไมล์ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ